มาติดตามความเคลื่อนไหวของการประชาสัมพันธ์ทางด้านสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา โดยกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาของหน่วย สนับสนุนเตียงสนามที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด จำนวน 50 ชุด น้ำดื่ม 300 ขวด และเครื่องดื่มผลไม้ผสมวิตามินซี จำนวน 5 ลัง ให้กับศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลควนเสาธง เพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยโควิด-19 ที่พักรักษาตัวภายในศูนย์ โดยมีนายชัชลิต บุญสิริ นายอำเภอตะโหมด และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เป็นผู้รับมอบ ณ มัสยิดดารุลซารียะห์ บ้านควนปาบ หมู่ 8 ตำบลแม่ขรี อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงค่ะ การประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง มีการรณรงค์เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 โดยเมื่อ 24 พฤศจิกายน 2564 โดยกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีพันเอกบรรณกร วงศ์สุวรรณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยมอบน้ำผลไม้ผสมวิตามินซี จำนวน 25 ลัง 600 ขวด ให้กับโรงพยาบาลสนาม ศูนย์รวมน้ำใจวังโนรา ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ซึ่งพักรักษาตัวภายในสถานที่ดังกล่าว โดยมีนางสาวอามิรายามา พยาบาลประจำโรงพยาบาลสนามเป็นผู้รับมอบ ณ โรงพยาบาลสนาม ศูนย์รวมน้ำใจวังโนรา ตำบลเขาเจียก อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ มาติดตามความคืบหน้าเนื่องในวันสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนโควิด วันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2564 โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกันกับเทศบาลเมืองนราธิวาสขอเชิญชวนประชาชนจังหวัดนราธิวาสเข้ารับการฉีดวัคซีนเชิงรุกและปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นที่ตลาดสดหน้าโรงแรมอิมพีเรียล โดยใช้สถานที่ลานจอดรถของธนาคาร TTB ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ และสถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองนราธิวาส อยู่ในพื้นที่ถนนจตุรงค์รัศมี เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ โดยทุกคนที่มารับบริการการฉีดจะได้รับของชำร่วยเป็นของที่ระลึก ณ จุดฉีดวัคซีนด้วย จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมาฉีดกันเยอะๆ นะคะ